ซุปเปอร์แบงค์วันนี้เราเจอกับพลังทรัพย์นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
มาไหมไง
พอดีครับ
พอดีไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตครับ
ที่ค่าย
สู้ตายไม่ได้ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
ก็เดือนกว่าสองเดือน
ตอนนี้เราชกมวยถึงร้อยได้ไหม
ได้
ใกล้ได้ประมาณนะสามไฟหลังชนะหมดไหม แพ้เหรอแพ้มากี่ไฟแล้ว
ชนะไฟล่าสุดครับ
อ๋อล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสอง
วันนี้เจอกับพลังทรัพย์เราเคยเจอเขาไหมไม่เคยเจอนะน้ำหนักเราปล่อยๆประเภทยังไงของเรา
ไม่ ประมาณหกสิบอะ ฝีมือ
เห็นไหมพลังทรัพย์สไตล์ไง
เห็นครับ
ขอบเครื่องเขานะเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับ นครศรีธรรมราช
นครเอาฝากแฟนคลับเชียร์ในเด็กนครเอา
ครับวันนี้ฝากเชียร์สู้กันด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
ก็โชคดีครับโอเค
ครับ
ชื่อครับ
พลังทรัพย์ลานนาวัดกู้ภัยครับ
เรามาแทนเลยนะ
ครับ
รู้ตัวกี่วันได้
ห้าวันครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมที่ลานา
ที่พัทลุง
ครับ
กี่วันได้มาซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ซ้อมอยู่ตลอดครับ
เราฝีมือหรือเข่าหรือสไตล์ไง
ได้หมดครับ
ได้หมดนะสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุ
สิบแปดครับ
ชกมารวมๆน่าจะเกินนะสามไฟหลังชนะกี่ไฟเอา
สี่สิบครั้งครับ ชนะสองไฟครับ
ชนะสองไฟล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแบบ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบสอง
มาเป็นไงเมื่อเช้า
พอดีครับ
พอดีนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
พัทลุงครับ
อ่ะวอสามารถเชียร์นะวันนี้กูซี่
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ควัก ขอโชคดีครับ